หากอยากย้อนวันวานด้วยการฟังเพลงลูกทุ่งเพราะๆสักเพลงคุณจะทำอย่างไร
ขอเพลงผัวฉันหายของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ เฮ้ย ขอไปตั้งนานละ ก็ไม่มาสักที
ปัญหาเหล่านั้นของคุณจะหมดไปเราได้รวบรวมเพลงลูกทุ่งยอดฮิตในอดีตในระบบเสียงสเตอริโอที่ฟังชัดเจนได้ทุกที่ทุกเวลา
ช่วยแก้เหงาให้ผมได้มากจริงๆครับ
เสียงชัดแจ๋วใสปิ้งเลยครับ คุ้มมากๆครับ
เครื่องเล่นเพลง เอ เอส ลูกทุ่งฮิตพันล้านเครื่องเล่นเพลงที่รวบรวมเพลงฮิตอมตะเพลงดังหาฟังยากจากศิลปินห้าสิบแปดชีวิตที่คุณชื่นชอบกว่า หนึ่งพัน เพลงจากราคาปกติ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทแต่เพื่อคนพิเศษเช่นคุณหากคุณโทรมาตอนนี้เราลดให้คุณอีก หนึ่งพัน บาทให้คุณเป็นเจ้าของได้ในราคาสบายกระเป๋าเพียง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นโทรหาเราตอนนี้ที่ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ หก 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 ย้ำ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ หก หก หก